ก็จะมีคือ มือใหม่ไฟแรงหมายความว่าเริ่ม
แล้วก็ มันจะยากให้เฮาเนี่ยได้ใกล้ชิดกับบสยในวัน
หลายคนก็มี Facebook ง่ายที่สุดถูกไหมครับ กิจการหลายหลายคนมี Facebook ก็
แล้วก็ได้มีโอกาสนักกว่าคนอื่น นะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าท่านได้มาห้าผู้ว่ามาเดียวเนี่ยบสยเนี่ยเปิ่นมีผมรู้สึกยินดีนะฮะที่หมู่เฮาได้มีโอกาสมาเข้า เอส เอ็ม อี ครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันจะเปิดโอกาส
เรียกว่าบสย.คลับก็เป็น ท่านลูกค้าของเรานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกประมาณสัก สองพันห้า
ไม่ได้ก็ได้สื่อหลายสื่อผมแต่ก่อนมาเชียงรายเนี่ยนะครับผมจะอ่านหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นการเลือกอ่านมันเปลี่ยนไป หยิบใช้ได้ตลอดเวลาขอให้มีมือถือคือในอดีตนะครับมีอะไรบ้างการเข้าถึง วันนี้เนี่ยทางเดียว ใช่ไหมครับสื่อทางเดียวคือไปโพสอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ให้คนมาอ่านก็กลายเป็นเว็บ สองจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ ในที่นี้คือว่าลูกค้า
เราก็ยินดีอยู่แล้วครับ
อยู่ที่ธนาคาร
ครับอยู่ที่ธนาคารกันอยู่ที่ตัวเขาด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะต้องสร้างความเชื่อถือให้กับตัวเองนะในกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ
โอท็อป เนี่ยว่าสิ่งสำคัญของ เอส เอ็ม อี บ้านเราหรือแม้กระทั่ง โอท็อป เนี่ยสิ่งสำคัญเลย จะต้องเริ่มที่จากตัวเองก่อนเริ่มสร้างเครดิตของตัวเองให้มีความเชื่อถือก่อนถ้าหากมีความเชื่อถือแล้วต่อไปเนี่ยในเรื่องของการ support ในเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก